โอ้ สะใจ ดีใจดังทวน สะใจอีหลี โอ้ย น้ำตาพาหน่วย ยังมาโพดมาโพดทีเนี่ย เสียใจยัง โอ้ย น้ำตาพาหน่วย
กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า พบพ้อกับช่องสาว Saowanee in Sweden อีกแล้วนะจ๊ะนะทุกคนจ๋า มื้อนี้สาวเหลือน้อยก็ได้นำอาหารทะเลหรือพวกอาหารที่ว่าเป็นปลานะจ๊ะเนาะ ไขมันต่ำที่สุดเลยนะจ๊ะเนาะ ไขมันต่ำๆ จ้ะพี่น้องจ๋า กับผักมากมายนะจ๊ะเนาะ กับน้ำจิ้ม แล้วก็ปลาแซลมอนดองซีอิ๊วนะจ๊ะเนาะ กับกุ้งจ้ะพี่น้องจ๋า กุ้งสดดองนำนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า สาวเหลือน้อยบ่ได้ดอง ดองแต่ปลาซื่อๆ นะจ๊ะเนาะ อันนี้ก็ดองจ้ะ แต่ดองทีหลังนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า ปลาหมึกสองโตนะจ๊ะเนาะ ได้ปลาหมึกสดมาสองโตนะจ๊ะเนาะ ทุกคนจ๋า มื้อเช้าไปตลาดมา เอ้ย ไปร้านค้ามานะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า ไปได้ปลาหมึกสดมาสองโตนะจ๊ะเนาะ สาวเหลือน้อยก็เลยจัดการดองเพิ่นซะเลยนะจ๊ะเนาะ แล้วเฮาดองไว้หลายชั่วโมงอยู่จ้ะ ก็ถามมากินพร้อมกันนะจ๊ะเนาะ พี่น้องจ๋า มาจ้ะ เว้าหลายกะยายห่างนะจ๊ะเนาะ มาจ้ะ เฮามายาวไปนำกันเลยนะจ๊ะเนาะ ยาวยาวยาวนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า นี่จ้ะทุกคนจ๋า น้ำซอสพริก บ่แม่นน้ำจิ้มนะจ๊ะเนาะ ซอสพริกจ้ะทุกคนจ๋า มื้อนี้สาวเหลือน้อยก็เตรียมหยอดซอสบักพริกลงไปนำนะจ๊ะเนาะ หยอดไปแล้วจ้ะ ในอันนั้นน้ำจิ้มซีฟู้ดของเฮานะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า หยอดไปแล้วนะจ๊ะเนาะ ก็มานั่งไห้ไปนำกันนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า มาจ้ะ เว้าหลายกะยายห่างละ ขั้นแรกก็ <laughs> แก้เผ็ดนะจ๊ะเนาะ ยินน้ำจ้ะทุกคนจ๋า ยินน้ำนะจ๊ะเนาะ แก้เผ็ดจ้ะ ว้าว มาจ้ะทุกคนจ๋า ตะเกียบบ่รู้ว่าจะคีบได้หรือเปล่าเนาะจ๊ะเนาะ เพราะว่าเป็นอันมื่นเนาะจ๊ะเนาะ รู้สึกว่าอันจิรื่นซะเหลือเกินเนาะจ๊ะเนาะ มา มื้อนี้กะได้เวลามันโบกเนาะจ๊ะเนาะ จอกแรกหูสั่นซองร้องนะจ๊ะเนาะ จอกสองหูสั่นที่ลี่นะจ๊ะเนาะ จอกสามหมาเลียปากซื่อๆ ซื่อๆ นะจ๊ะเนาะ มาจ้ะพี่น้องจ๋า จวดนะจ๊ะเนาะ 11 โตจ้ะพี่น้องจ๋า อยู่ในนี่เนาะจ้ะเนาะ น้องสาวส่งมาให้เนาะจ้ะเนาะ 40 เปอร์เซ็นต์จ้ะ โอ้ ฮ้องถามว่า ไอ้ฮ้องถามว่าซั่นว่า ฮ้องท้องวาบวาบเลยเนาะจ้ะเนาะ มา พี่น้องจ๋า ฮู้ โอ้ มา ขั้นแรกสาวเหลือน้อยก็สิลองนี่เลยเนาะจ้ะเนาะ โอ้ พี่น้องจ๋า เสือ 11 โตเนาะจ้ะเนาะ มา แซ่บจ้า แม่นหยัง เจ็บโป้ติ บ่จ้ะ <laughs> แซ่บ <laughs> อื้อหือ ฮู้จั่งซี้เฮ็ดกินแต่โดนแล้วนะจ๊ะเนาะ ปึกแต่ว่าโดนจ้ะทุกคนจ้ะ ปลาหมึกสดจ้ะพี่น้อง ว้าว อื้อหือ หอมงาคั่ว หนวดหนึ่งลงคอนะจ๊ะเนาะ หนวดหนึ่งติดอยู่แข้วจ้ะทุกคนจ้ะ มาลองปลานะจ๊ะเนาะ ว้าว สุดยอดของความแซ่บ แซ่บอีหลีจ้ะพี่น้องจ๋า อ่ะ เดี๋ยวลืม กลับมานะจ๊ะเนาะ ได้ตะเกียบใหม่มานะจ๊ะเนาะ อันนี้รู้สึกว่าบ่สะใจจ้ะพี่น้องจ๋า กลับไปได้สาหร่าย <coughs> สาหร่ายทะเลมานำนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า ก็ไปเอามันนะจ๊ะเนาะ ลืมจ้ะพี่น้องจ๋า ลืมจ้ะ ก็เลยแวะไปเอาอันสาหร่ายมานำนะจ๊ะเนาะ มาจ้ะ เคิกนะจ๊ะเนาะ มื้อใดมันบ่ได้นั่งไห้ มันนอนบ่หลับจ้ะพี่น้องจ๋า ซัดไปจักหน้อยนะจ๊ะเนาะ เพื่อความสะใจจ้ะพี่น้อง เผ็ดอีหลีเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เผ็ดโพดโพเนาะจ้ะเนาะ ถูกแต่เผ็ด กินไปไห้ไปจ้ะทุกคนจ๋า แซ่บจ้ะ มา ว้าว นี่จ้ะพี่น้อง ใส่ โอ้ สาวเหลือน้อยลืมเอาซ้อนมานะจ๊ะเนาะ บ่เป็นหยังจ้ะพี่น้องจ๋า ไม่เป็นอะไรเลยนะคะ มา นี่จ้ะ ทุกคนจ๋า ม้วน แซ่บ แซ่บ รสชาติลงโตมากจ้ะทุกคนจ้ะ รสชาติลงโตอีหลีจ้ะ ความกลมกล่อม ได้กลิ่นงาคั่ว ได้กลิ่นซอสหยังก็หือ คิกโคแมน <laughs> คิกโคแมนจ้ะพี่น้องจ๋า ได้กลิ่นคิกโคแมนขึ้นมานะจ๊ะเนาะ ตามมาด้วยกลิ่นกระเทียม กระเทียมสด ว้าว บ่พอ บ่สะใจ ลองเฮ็ดเบิ่งนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า ลองทำกินเบิ่งแล้วรู้สึกว่าแซ่บ เฮาบ่จำเป็นต้องมีแซลมอนจ้ะทุกคนจ๋า แค่อาหารทะเลพวกปลาหมึกพวกหยังก็เฮ็ดได้นะจ๊ะนะ คือเมี่ยงปลา เมี่ยง ว้าว นี่ นี่ครับ ว้าว เผ็ด โอ้โห
มากเลยจ้ะทุกคนจ้ะ ว้าว มา นี่จัดหนักนะจ๊ะนะ วาซาบิ มา บ่สะใจ ว้าว โอ้ สะใจ ใจดังทวน สะใจอีหลี โอ้ย น้ำตาพาหน่วย เดี๋ยวถอดแว่นตาก่อนจ้ะทุกคนจ้ะ ให้ ยังมาโพดมาโพดเนี่ย เสียใจยัง โอ้ย น้ำตาพาหน่วย โอ้ ป๊าด วาซาบิ คิดว่าหมดอายุแล้วก็บ่หมดอายุนะจ๊ะเนาะ โอ้ย เตะท้อง ไปเตะดังทวนเลยจ้ะทุกคนจ้ะ น้ำตาพาหน่วย เดี๋ยว โอ้ย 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 ตอบคอมเมนต์ซ่า ถ้าสาวเหลือน้อยตอบคอมเมนต์ซ่ากะขอโทษขออภัยนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า เพราะว่าช่วงนี้สาวเหลือน้อยก็หัวก็เริ่มงานใหม่นะจ๊ะ พอเริ่มงานใหม่ปุ๊บทุกสิ่งทุกอย่างก็บ่ค่อยลงโตดีปานใดนะจ๊ะเนาะ ช่วงนั้นนี่ก็บ่ได้ลงคลิปหลายปานใดนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า เพราะว่าสองสามมื้อลงคลิปนะจ๊ะเนาะ เพราะว่าช่วงนี้งานก็บ่ค่อยลงโตนะจ๊ะ สาวเหลือน้อยก็บ่มีเวลาทำคลิปนะจ๊ะเนาะ แล้วก็บ่มีเวลาเข้ามาตอบคอมเมนต์นะจ๊ะเนาะ ก็บ่เป็นหยังนะจ๊ะเนาะ เข้ามาชมได้นะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวสาวเหลือน้อยมีเวลาก็จะเข้าติดตามไปนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า เข้ามาเบิ่งได้เลยนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า พี่น้องจ๋าทุกๆคนเลยนะจ๊ะเนาะ เพื่อนเก่าเพิ่นฮู้แล้วนะจ๊ะเนาะ ว่าสาวเหลือน้อยบ่มีเวลา อาจจะบ่มีเวลา เพิ่นก็เข้ามาเบิ่งชมไว้นะจ๊ะเนาะ สองสามคลิป แล้วสาวเหลือน้อยก็มีเวลาก็เข้าไปตอบทุกๆคลิปนะจ๊ะทุกคนจ๋า กับเพื่อนใหม่อาจจะบ่ฮู้นะจ๊ะเนาะ ถ้าเกิดว่าสาวเหลือน้อยตอบช้าก็ขอโทษขออภัยนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า ไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะจ๊ะ แซ่บต่อจ้ะ จ้ะ โอ้ย เหน็บซะ ช้าแล้วจ้ะ นั่งพื้นนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋า อู้ แซ่บนี่จ้า สาหร่ายกับปลานี่เข้ากันนะจ๊ะเนาะ ปลาแซลมอนดองจ้ะทุกคนจ๋า เข้ากันเป็นเลข 11 เลยนะจ๊ะเนาะ พี่น้องจ๋า มาจ้ะ เริ่มจะเกะกะท้องแล้วนะจ๊ะ แซ่บนัว มา กินปลาให้หมดนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า เหลือแต่อันนี้ไว้ อันนี้ไว้นะจ๊ะเนาะ อิ่มแล้วจ้ะ ว้าว โอเคจ้ะทุกคนจ๋า กราบขอบบุญและขอบคุณมากมายเลยนะจ๊ะเนาะ ที่เข้ามารับชมและรับเบิ่งช่องสาวๆ อิน Sweden นะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า ไว้พ้อกันคลิปหน้านะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า ไว้พ้อกันคลิปหน้าเลยนะจ๊ะเนาะ และสาวเหลือน้อยก็จะนำเสนอคลิปดีๆ และก็บ่ดีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมได้แยงกันอีกคือเก่าคือเก่านะจ๊ะเนาะ เพื่อนใหม่เข้ามาชมกะฝากเลิฟฝากไลค์นำนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า ไปแล้วนะจ๊ะเนาะ สับหมากกะโลงโป่งๆ ให้นำเลยนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า เข้ามาเบิ่งแล้วก็สับตะไคร้ โขกหมากกะโลง โขกตะพึดตะพือไปเลยนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า เดี๋ยวสาวเหลือน้อยกะ <coughs> ที่นำไปเที่ยวอยู่เฮือนอยู่ซานนะจ๊ะเนาะ หรือว่าไปเยี่ยมชมที่บ้านนะจ๊ะเนาะ ไปแล้วจ้ะ สวัสดีนะจ๊ะเนาะ บ๊ายบายจ้ะ